Audio Jungle.
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์รับการร้องขอจากประชาชนว่าได้รับความเดือดร้อนจากฝูงต่อหัวเสือเข้ามาทำรังอยู่ชายคาบ้านและมีลักษณะดุร้ายหากปล่อยเอาไว้หวั่นคนในบ้านจะได้รับอันตรายจึงทำการจัดเตรียมอุปกรณ์พร้อมด้วยชุดป้องกันสัตว์ต่อยทุกชนิดรุดไปยังบ้านหลังดังกล่าวเลขที่สามสิบสามหมู่สามตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พบกับนายเลี่ยมเอี่ยมน้อยอายุหกสิบแปดปีพร้อมด้วยภรรยาและหลานสาววัยหกขวบและหลานสาววัยหกเดือนอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าฝูงต่อหัวเสือทำรังอยู่บริเวณชายคาบ้านสูงจากพื้นดินราวสามเมตรและมีตัวต่อหัวเสือบินเข้าออกเป็นจำนวนมากเบื้องต้นจึงรอให้พบค่ำเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยโดยทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเลือกใช้วิธีฉีดพ่นสเปรย์กำจัดแมลงแทนการใช้เปลวไฟเผากำจัดรังต่อเนื่องจากความเหมาะสมของสถานที่ใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาทีสามารถกำจัดรังต่อหัวเสือได้สำเร็จท่ามกลางความปลอดภัยและความโล่งใจของเจ้าของบ้านจากการสอบถามนายเลี่ยมเอี่ยมน้อยอายุหกสิบแปดปีเล่าให้ฟังว่าเดิมทีต่อหัวเสือบินมาทำรังตรงชายคาบ้านมีขนาดน้อยกว่ากำปั้นพอผ่านมาประมาณหกเดือนปรากฏว่าได้ขยายรังใหญ่ขึ้นล่าสุดหลานสาววัยหกขวบถูกต่อหัวเสือต่อยเข้าที่บริเวณศีรษะจนได้รับบาดเจ็บตนจึงแจ้งไปยังรองนายกเทศมนตรีตำบลบัววัฒนาให้ได้รับทราบพร้อมทั้งช่วยประสานอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้ามาดำเนินการกำจัดรังต่อได้สำเร็จ